สวัสดีครับ พบกับเป้อีกเช่นเคยกับเป้รถกระบะเกรดเอนะครับขายกระบะสวยๆกระบะเดิมคัดมาให้อีกแล้วนะครับ กระบะวันนี้นะครับเป็นตัวเตี้ยกับตัวสูงเมื่อวานถ่ายตัวสูง สอง คันเข้ามาใหม่นะครับ วันนี้ถ่ายเทียบให้ดูเลยว่าคุณเหมาะกับคันไหนนะครับ บอกเลยว่า สอง คันนี้เห็นแล้วบอกเลยว่าต่างกันชัดเจนในเรื่องของตัวความสูงนะครับ และตัวเครื่องนะได้ตัวเครื่อง สองพันสี่ร้อยซีซีเท่ากันนะครับ เป็นกระบะนะครับเหมือนกัน Smart Cab เหมือนกันนะครับ แต่เป็น cab เตี้ย cab สูงนะครับ ช่วงล่างก็ต่างกันด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าคุณเหมาะกับแบบไหนนะครับสองคันนี้นะครับ การใช้งานต่างกันแน่นอนนะครับ ทางซ้ายได้ปี สิบแปด สีเดิมๆเป็นสีเทาดำนะครับ สีพิเศษหายากนะครับ ไม่ใช่สีดำนะครับ ไม่ใช่สีขาว ไม่ใช่สีบรอนซ์ นี่คือสีเทาดำนะครับ และมันได้เป็นตัว e Plus ด้วยนะครับ e Plus ไม่พอได้เกียร์ออโต้อีกต่างหากนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ ยางเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะครับ รถเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ เข้าศูนย์มาเพิ่งเช็คระยะมาด้วยนะครับ สภาพสวยสภาพเดิมนะครับ คันนี้หล่อๆสวยๆนะครับ สีเดิมแท้จากโรงงานนะครับกระจังหน้าเป็นตัวสีดำ piano black นะครับ มีไฟตัดหมอกมาให้ครบๆแบบใหม่ พร้อมกับไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์พร้อมไฟ daytime นะครับ กระจกเนี่ยเป็นปรับได้ไฟฟ้านะครับ ตัวยกสูงได้ขอบ สิบเจ็ด นะครับ แม็กขอบ สิบเจ็ด นะครับ นี่คือเห็นได้ชัดเลยนะครับ มีแคลบอยมาให้ครบเดิมจากงานนะครับ ส่วนตัวเตี้ยนะครับได้ปี ยี่สิบสอง นะครับ ราคาอยู่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน แต่ปีใหม่นะครับลด สอง ปีเองนะครับลด สอง ปีหน้าใหม่นะครับใหม่แค่ สองหมื่น กว่าโลนะครับ ต่างกันอยู่ประมาณ สิบ เท่าเรื่องเลขไมล์นะครับ ตัวนี้เป็นโฉมหน้าหมูป่าหน้าใหม่นะครับน่าใช้เหมือนกันเกียร์ manual นะครับ บอกเลยต่างจังหวัดในเมืองใช้ได้เหมือนกัน แต่ต่างจังหวัดชอบเอาไปใช้เพราะว่าขับง่ายเนาะต่างจังหวัดไม่ค่อยได้ติดรถติดเท่าไหร่นะครับ แนะนำเป็นตัวนี้เลยนะครับ ไฟหน้านะครับ ไฟหน้าแบบใหม่ ไฟหน้าแบบหมูป่า ไฟหน้า multi-reflector นะครับเหลี่ยมๆใสๆเงาเงาเงาคมๆแบบนี้นะครับ สีสันผิวพรรณสวยเดิมเงางามนะครับ ราคานะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ราคาดีน่าโดนมาก น่าซื้อเลยนะครับ ซื้อสดก็ได้จัดไฟก็ได้นะครับ ส่วนคันนี้ราคา สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับ สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับ สวยเดิมการันตีน่าใช้เหมือนกันนะครับ อันนี้ได้หน้า Rocco อันนู้นได้หน้า Entry นะครับ หน้าที่หมูปลาเนาะ ชอบคันไหนเลือกเลยนะครับ ตัวนี้กระจกได้เป็นโครเมียมแล้วก็พับแบบไฟฟ้านะครับ ส่วนตัวใหม่ตัวนี้จะได้เป็นกระจกพับมือนะครับ แต่ปรับได้แบบไฟฟ้านะ อ่า แม็กจะได้เป็นขอบ สิบหก นะครับ แม็กจะเล็กกว่า หนึ่ง นิ้วนะครับ แม็กเล็กกว่า หนึ่ง นิ้ว หน้ายางก็เล็กกว่านะครับ แล้วเป็นตัวสูง แม็กจะใหญ่กว่า หน้ายางจะกว้างกว่านะครับ ด้วยขอบ สิบเจ็ด ต่างกัน หนึ่ง นิ้วนะครับ แม็กอลอยเดิมโรงงานทั้งคู่นะครับ โช้คสปริงต่างๆ ก็ได้ต่างกันนะครับ ความสูงเนาะ เห็นไหมครับ ถ้าเทียบกันนะครับ นี่ต่างกันประมาณ สอง นิ้วเลยนะครับ ต่างกันประมาณ สอง นิ้วนะครับ สวยน่าใช้ทั้งคู่เลยนะครับ ส่วน body ด้านหลังนะครับ ได้เป็นไฟเบรกไฟถอยเหมือนกันนะครับ ไฟท้ายได้มาเหมือนกันสภาพเดิมสวยใสแบบนี้นะครับ แต่ว่าตัวนี้ถ้าตัวเตี้ยจะไม่มีกันชนหลังมาให้นะ ไม่มีให้นะครับ ตัวสูงจะมีกันชนหลังมาให้ครบแบบนี้นะครับ ด้านในใหม่ๆใสๆเงาๆรถสภาพเดิมเพิ่งเข้ายังไม่ล้างไม่สปานะครับ ตัวนี้ตัว E Plus จะมีกล้องหลังพร้อมจอมาให้นะครับ กล้องหลังพร้อมจอมาให้ แม็กไลเนอร์ยังไม่ล้างไม่สปานะครับ โครงสร้างสภาพเดิมนะครับ นี่เดิมๆใสๆเลยนะครับ สวยเดิมนะครับ ตรงปกแน่นอน ซี อาร์ ซี แอล อยู่ครบนะครับ โครงสร้างเดิมนะครับ ส่วนตัวเตี้ยนะครับ Z Edition คันนี้นะครับ ตัวนี้นะ แม็กไลเนอร์สภาพใหม่กริบของเดิมแท้จากโตโยต้าด้วยนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าเท่ากันนะครับ แต่ถ้า speed เนี่ย ตัวเตี้ยจะพุ่งกว่าจะแรงกว่า เพราะว่าในเรื่องของ body นะครับ เขาจะเบากว่าตัวสูงนะครับ ตัวสูงจะหนักกว่านะครับ max speed เขาจะมากกว่าออกตัวออกตัวนะครับ การขับขี่มันจะเร็วกว่านะครับ ถึงแรงม้าจะเท่ากันนะครับ เครื่องเดียวกันนะครับ แต่การขี่เนี่ย speed ไม่เหมือนกันนะครับ สภาพเดิมโครงสร้างเดิมนะครับ ท้ายเดิมๆนะครับ นี่เดิมๆเห็นไหมนี่ครับรางลงน้ำสภาพเดิม ซี อาร์ ซี แอล อยู่ครบๆนะครับอาปงตาปั๊มจากโรงงานอยู่ครบๆแบบนี้เลยนะครับ อ่ะใต้ท้องต่างๆนะครับ นี่แหนบต่างๆอยู่ครบๆเลยนะครับแหนบห้าบรรทุกได้เป็นตันนะครับโช้คซับอย่างดียางอะไหล่ยังใหม่กริบเลยนะครับ ส่วนตัวสูงนะครับ ก็ยางอะไหล่ยังใหม่กริบเหมือนกันแต่ยังไม่ล้างนะครับ รถเพิ่งเข้าทั้งคู่เลย สภาพสวยใสใหม่กริบทั้งคู่เช่นกันนะครับอ่ะมาดูกันในเรื่องของพวกเฟรมชัสซีนะครับนี่ต้องชัดต้องคมแบบนี้นะครับ ไม่ชัดไม่คมไม่มีตรงนี้ อย่าซื้อเด็ดขาดต้องตรงกับในเอกสารทุกจุดเลยนะครับ ออปชันด้านในนะครับของตัว Z Edition นะครับ ปี ยี่สิบสอง นะ คันนี้ได้โทนสีดำทั้งหมด มีจอใหญ่ขนาด เก้า นิ้วมาให้ แอร์เป็นอนาล็อกนะครับ สี่ระดับ เกียร์เป็นเกียร์ manual นะครับ เกียร์ manual หก speed นะครับ เบาะคู่หน้าเป็นเบาะแบบมีปีก bucket seat นะครับ เป็นเบาะผ้านะครับ ด้านหลังก็เป็นเบาะหนังนั่งได้ สาม คนนะครับ พยางพระรองกันเลอะอยู่ครบๆ โครงสร้างเดิมรับประกัน warranty ให้แบบนี้เลยนะครับ เดิมๆไม่มีชนนะครับ ไม่มีตัดต่อตัวรถเล่มไม่มีชำรุดสูญหายนะครับ ไม่มีจมน้ำด้วยนะครับ รับประกันให้เลย ถ้าเจอนะครับ รับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับ ซีลซิลิโคน หัวนงหัวน็อตเดิมๆนะครับ เดิมๆ เดิมๆนะครับลำโพงสี่ดอกรอบคันนะครับ มีจอให้ครบบลูทูธต่อได้ ยู เอส บี ก็มีให้ชาร์จนะครับ เครื่องสภาพเดิมๆ สวยๆนะครับ ได้เครื่องเท่ากันหมดนะครับ คันนี้ไมล์สองหมื่นเท่านั้นนะครับ ให้ดูไมล์สองหมื่นสี่พันโลนะครับ เลขสวยด้วยนะครับ ไมล์สองหมื่นเท่านั้นนะครับ บอกเลยว่าไม่ควรพลาดคันนี้นะครับ ส่วนอีกคันนะครับ นี่เลยคันนี้ตัวสูงนะครับ ตัวสูง Prerunner นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ สีเทาดำ หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าเท่ากัน แม็กคอสิบเจ็ด โลเบรกล้อหน้าเป็น เอ บี เอส Disc Brake นะครับบันไดข้างมาเหยียบเป็นสีดำด้านนะครับ สีสันสวยเดิมๆเลยนะครับ มาดูด้านในได้โทนสีดำเหมือนกันนะครับ แต่จะตกแต่งด้วยสีบรอนซ์เงิน นี่คือตัวกระบะตัวแคปยกสูงเกียร์ออโต้นะครับ E Plus นะครับจะได้ออปชันที่เสริมขึ้นมาก็จะเป็นในเรื่องของตัวกล้องพร้อมจอ touch screen แบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวหนังสือแบบเรืองแสงสีน้ำเงินนะครับ อ่ะเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนะครับ สตาร์ทให้ดูเลยนะครับ เห็นไหมอ่ะพับเกียร์ถอยนะครับ มีกล้องให้บอกแนวกับระยะถึง สาม แนว มีให้ครบแบบนี้นะครับ แอร์แบ็กมีครบซ้ายขวาเหมือนกันนะครับ และก็มีโหมดการขี่ให้ถึง สอง โหมด Eco และ Power แล้วก็โหมด Normal นะครับ ที่วางแก้วน้ำกาแฟมีให้ครบเช่นกันนะครับ มีให้ครบเลยนะครับ เลขไมล์ก็อยู่ประมาณ สองแสน โลนะครับ รถหน่วยงานนะครับ เข้าศูนย์ตลอด กระจกเป็นปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าได้นะครับ ซึ่งต่างกับตัวเตี้ยนะครับ ตัวเตี้ยจะเป็นกระจกแบบปรับไฟฟ้าแต่ว่าพับไม่ได้ ต้องพับมือนะครับ อ่า สวย น่าใช้นะครับ ใครสนใจติดต่อหาเป้ได้นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับ กระบะสวยทั้งสองคันนี้ยังโสดยังว่างสนใจคันไหนนะครับ สามารถจะจับจองทักหาโทรหาเป้ได้เลย ดอกเบี้ยนะครับ ดอก ดอกเบี้ยเรทเดียวกันนะครับ ดอกเบี้ยเรทเดียวกันนะครับ ทั้งคันนี้นะครับ ผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพันสี่ร้อย เจ็ดพันห้าร้อย ทางขวาก็ประมาณ เจ็ดพันสองร้อย นะครับ ราคา ราคาเงินเต็มนะ สอง อ่า สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ คันนี้ สี่แสนหนึ่งหมื่น นะครับ ห่างกันอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับ เลือกได้เลยนะครับ แต่ถ้าเป็นถ้าใครชอบเกียร์ออโต้ขับไม่ปวดแข้งไม่ปวดขาผมแนะนำคันนี้นะครับ มันมีโหมด manual ให้ด้วยนะครับ แต่ถ้าชอบแบบ manual ล้วนๆผมแนะนำคันขาวตัวเตี้ยนะครับบรรทุกได้ใช้งานได้บรรทุกบรรทุกหนักไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ออกแบบมาเพื่อบรรทุกอยู่แล้วนะครับ สวยน่าใช้ทั้งคู่ชอบแบบไหนเลือกได้เลยนะครับ จองนะครับ บอกเลยว่าจองนะครับ ใช้เงินไม่เยอะนะครับ จองนะใช้เงินถ้าจะพันสองพันได้หมดเลยแล้วแต่ลูกค้านะครับ แล้วก็ไฟแนนซ์นะครับ ผมไปทำสัญญาได้ถึงหน้าบ้านทั่วไทยนะครับ ไปได้หมดเลยนะครับ ใครอยากได้รถกระบะสวยๆมาที่นี่ครบจบเกรด A มีมาตรฐานมาได้เลย ผมจัดให้นะครับ เมื่อวานถ่ายดูแล้วนะครับ นี่ก็เข้ามาใหม่คันหนึ่งนะครับ นี่คันหนึ่งนี่คันหนึ่งนี่คันหนึ่งนะครับ ก็เพิ่งเข้ามาเลย วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยที่ดูจนจบนะครับ วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมโทรมาหากันนะครับผม สวัสดีครับ